อันนี้มาคำถามต่อมานะครับซึ่งช่วงนี้ก็จะเน้นคำถามที่นี่แหละท่านผู้ชมที่กำลังจะเริ่มดำเนินการหาเสียงนี่แหละ คำถามก็คือประเภทของป้ายหาเสียงมีอะไรบ้าง นะครับคำถามนะครับประเภทของป้ายหาเสียงมีอะไรบ้างก็มีคนพิมพ์เข้ามาถามเยอะนะแต่ว่าผมก็บอกว่าถ้าจะตอบเป็นพิมพ์ตอบให้มันรู้สึกจะมันพิมพ์ยาวมากใช้เวลายาวมากก็ให้มาฟังในรายการของเรานะครับจะได้ขยายความให้ท่านฟังนะครับอันนี้ผมก็เลยจะตอบว่าประเภทของป้ายหาเสียงมีอะไรบ้างเอาที่ตัวระเบียบก่อนนะ ตัวระเบียบเนี่ย ที่เขาเขียนไว้ในระเบียบการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเนี่ยมันจะมีอยู่2ลักษณะ ลักษณะที่1เขาเรียกว่าประกาศ นี้ก็ประมาณเหมือนขนาดโปสเตอร์หนังสมัยก่อนนะโปสเตอร์ภาพยนตร์สมัยก่อนนะครับ30 คูณ 42 เซนติเมตรเนี่ยครับเป็นลักษณะเป็นกระดาษ อ่อนนะฮะ ไม่ใช่เป็นป้ายแข็งๆนะ ขนาดเนี่ยก็ประมาณ เหมือนกับโปสเตอร์หนังเนี่ยอันเนี้ยนะครับซึ่งในระเบียบเขาให้ทำได้ไม่เกิน5เท่า ของหน่วยเลือกตั้งใน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอันนี้เขาเรียกว่าประกาศอันที่สองเขาเรียกว่าป้ายหาเสียง ป้ายหาเสียงก็คือขนาด245 คูณ 130 เซนติเมตรคือไม่เกินขนาดนี้ ตัวนี้ก็เราเห็นได้ทั่วไปก็คือติดอยู่ตามข้างถนนนั่นแหละอันนี้คือเขาเรียกว่าป้ายหาเสียงฉะนั้นระเบียบเนี่ยก็จะเขียนไว้หลักๆอยู่ประกาศกับป้ายหาเสียงประกาศไม่เกิน5เท่าของหน่วยเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นป้ายหาเสียงก็ไม่เกิน3เท่า ของหน่วยเลือกตั้งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทีนี้แล้วถามว่าสรุปแล้วต้องทำได้กี่แผ่นจริงๆ นะครับ สรุปสุดท้ายคือท่านต้องไปดูที่ประกาศ ของกกต.ประจำอบต.แต่ละแห่งว่าเขาประกาศให้ทำได้กี่แผ่น คือระเบียบเขียนไว้ไม่เกิน5เท่าไม่เกิน3เท่าก็จริงแต่ระเบียบให้อำนาจของผู้อำนวยให้ กกต.ประจำท้องถิ่นไปประกาศกำหนดจำนวนอีกทีนึงซึ่งเขาอาจจะประกาศกำหนดจำนวนน้อยลงกว่านี้ก็ได้ขออย่าให้เกิน ดังนั้นจึงแนะนำให้ท่านไปดูที่ประกาศนะครับผู้อำนวยการประกาศกกต.ประจำอบต.แต่ละแห่งซึ่งขณะนี้ทุกแห่งผมเชื่อว่าประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับผมเชื่อว่าประกาศเรียบร้อยแล้วนั่นแหละคือจำนวน ประกาศกับป้ายหาเสียงที่ท่านจะจัดทำ ทีนี้มันก็จะมีอีก ป้ายอื่นๆทีนี้ป้ายอื่นๆที่ไม่อยู่ในระเบียบฉบับนี้ คืออะไรอันแรกก็คือป้ายศูนย์ประสานงาน ป้ายศูนย์ประสานงานนี่ทำได้ไหม นะครับก็สามารถทำได้ นะครับแล้วทำได้กี่แผ่น อันนี้ก็ไม่ได้กำหนดขึ้นอยู่กับว่าเรามีศูนย์ประสานงานกี่แห่ง แล้วขนาดมีระบุไหมอันนี้ก็ไม่ระบุขนาด เอาที่มันเหมาะสมตามที่ตั้งศูนย์ประสานงานของเรา นะครับเพียงแต่ว่ามีข้อแม้ว่าป้ายศูนย์ประสานงานนั้น จะต้องไม่มีข้อความในลักษณะเป็นการหาเสียง นะครับเพราะถ้าเป็นมีข้อความเป็นลักษณะหาเสียง มันก็อาจจะมาเป็นป้ายหาเสียงแต่ถ้าเกิดเป็นป้ายหาเสียงแล้วท่านทำใหญ่กว่า ป้ายหาเสียงมันก็จะทำให้เป็นปัญหาว่าขัดระเบียบนั่นเองฉะนั้นป้าย ศูนย์ประสานงาน ทำได้ ข้อความก็คืออย่ามีลักษณะเป็นการหาเสียงก็คือท่านอาจจะเขียนคำว่า ป้ายศูนย์ประสานงานหาเสียงของ นายจานโจ้ยจานจิโรยอย่างเนี้ยนะครับก็ขึ้นที่ท่านจะตั้งเป็นที่ศูนย์ประสานงานในการหาเสียงนั่นแหละอันนี้คือป้ายศูนย์ประสานงานนะครับไม่ต้องไปนับรวมจำนวนป้ายหาเสียงตามระเบียบ ที่ระเบียบมันบอกไม่เกิน3เท่านั้นท่านไม่ต้องไปนับรวม อันต่อมาก็คือป้ายอะไรครับอันต่อมาก็คือป้ายติดข้างรถยนต์ เวลาเราวิ่งเราใช้เครื่องขยายเสียงแล้วเราก็วิ่งแล้วก็มีป้ายรถป้ายหาเสียงสองข้าง นะครับสองข้าง อันนี้ก็เหมือนกันครับ ไม่ต้องไปนับรวม จำนวนป้ายหาเสียง3เท่าที่ผมบอกว่าตามระเบียบนั้นที่มันบอกว่าไม่เกิน3เท่านี่ อันนี้ไม่ต้องไปนับรวม ท่านทำได้ตามความเหมาะสมของรถยนต์ที่ท่านใช้ในการหาเสียง รถปิกอัพก็อีกขนาดหนึ่งรถ6ล้อก็อาจจะใหญ่ขึ้นอย่างนี้ นะครับ ทำได้ตามจำนวนที่รถท่านนะเอาไปติดป้ายนะมีกี่คันท่านก็ทำได้เลย ไม่ต้องไปนับรวม ป้ายหาเสียง ที่ติดตามข้างถนน นะครับ อันต่อมานอกจากป้ายข้างรถยนต์แล้วมีป้ายอะไรอีก ฉากหลังเวที ฉากหลังเวทีบางทีเวลาจัดปราศัยหาเสียงเนี่ย นะครับมันเวทีบางทีมันใหญ่ไง มันก็ต้องมีผ้าฉากหลังอย่างเงี้ยทำได้ไหมทำได้ ไม่ได้กำหนดขนาด นะครับไม่ได้กำหนดขนาดอันนี้เขาเรียกว่าฉากหลังเวทีก็สามารถทำได้นะครับทำได้ไม่ต้องไปนับรวมกับจำนวนป้ายหาเสียง นะครับฉะนั้นป้ายหาเสียงเนี่ยที่ติดตามข้างถนนเนี่ย นะครับก็เป็นจำนวนที่ไม่เกิน3เท่า นะครับของหน่วยเลือกตั้งในองค์กรปกครองท้องถิ่นแต่จำนวนเท่าไหร่จริงๆไปดูที่ประกาศกกต.ประจำอบต.ของท่านนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ ลักษณะของ เหมือนกับป้าย จับมาเวลา ผู้ช่วยหาเสียงเดินไปตามถนนท่านก็ทำเหมือนป้ายยกให้ชาวบ้านเขายกถือ มีด้ามใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นป้ายที่จะต้องไปนับกับจำนวนป้ายหาเสียงนะครับ มันเป็นเหมือนกับสื่อในการหาเสียง ก็เหมือนกับ สื่อชนิดหนึ่งที่ท่านใช้ในการผลิตในการหาเสียงอันนี้ครับก็ไม่ต้องไปนับรวมแต่ขอให้คิดเป็นค่าใช้จ่ายฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ผลิตออกมาเพื่อเป็นการหาเสียงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคิดเป็นค่าใช้จ่าย นะครับอันนี้คือในส่วนของป้ายหาเสียงนะครับที่ท่านถามมาว่าประเภทของป้ายมีอะไรบ้างนะครับก็นี่ที่เห็นชัดเจนก็คือเรื่องป้าย ตาที่ติดตามข้างถนน แล้วก็ป้าย ที่ติดข้างรถยนต์ แล้วก็มีป้ายศูนย์ประสานงาน นะครับในรื้อแล้วก็มีป้ายขนาดใหญ่ฉากหลังเวทีนี่นะครับซึ่งป้าย อื่นๆที่ไม่ใช่ป้ายติดข้างถนนนะครับก็ไม่ได้กำหนดจำนวน ไม่ได้กำหนดขนาด ซึ่งต่างกันกับป้ายที่ติดข้างถนนนะครับกำหนดจำนวนไม่เกิน3เท่าของหน่วยเลือกตั้งนะครับแล้วก็ขนาดไม่เกิน130คูณ245เซนติเมตรอันนี้ก็เรื่องป้ายติดข้างถนนมีกำหนดขนาดบางคนบอกว่า ทำครึ่งหนึ่งของ130คูณของ145เนี่ยได้ไหมป้ายหาเสียงคือขนาดเล็กลงซึ่งท่านจะสังเกตเห็นว่าในเมืองใหญ่ๆเวลาเขาหาเสียงเนี่ยเขาไม่ได้ทำเต็มขนาดนะเขาทำเล็กๆติดเสาไฟฟ้าแล้วก็ อย่างเช่นการเลือกตั้งของกรุงเทพมหานครค่อนข้างจะเห็นชัดเจนเขาจะไม่ทำใหญ่ นะครับดีไหมไม่ทำใหญ่ดีเพราะว่า เวลาไปติดที่เสาไฟฟ้ามันจะมีฟุตบาทมีอะไรมันจะไม่เกะกะการเดินของ บุคคลสัญจรไปมานั้นมันก็จะดูอีกมีมิติหนึ่งนะอย่างนี้ทำได้ไหมทำได้นะครับทำได้นั่นคือถ้าจะเอาขออย่างเดียวอย่าให้ขนาดเกินระเบียบที่กำหนดนั่นเองนั่นคือกรณีของป้ายหาเสียงนะครับ